โอ้เก่งเก่งอ่าอีกอีกขึ้นไปเอาเร็วอืมขึ้นไปเอา อืม ไหวไหมไหวไหม
ไหน
เอาไหวเอาไหวไม่เก็บอืม โอ้เก่งเก่งเก่งอ่ะ อ่ะเก็บเก็บ เก็บตรงไหนเราเก็บตรงไหนอ่ะ โอ้โหเก่งจังเลยตบมือให้ตัวเองหน่อย หมดแล้วค่ะเอาตบมือให้ตัวเองหน่อยเร็วเออเยี่ยมเยี่ยมแล้วเยี่ยมเยี่ยมยังไง เยี่ยมเยี่ยมก่อนเร็ว อ่ะเอาถุงเท้าเอาถุงเท้ามาให้แม่
แล้ว
ถุงเท้าเร็วเอามาให้แม่ใส่ให้มา อ่ะขึ้นไปขึ้นไปขึ้นเตียงแล้วเดี๋ยวใส่ถุงเท้า แล้วเดี๋ยวเราจะไปปิดไฟกันเร็วขึ้นเตียงก่อนเร็ว ขึ้นเตียงใส่ถุงเท้ากันเร็ว พอแล้วกะมันได้คู่นึงแล้วไงพอแล้วเอามือออกมา พอแล้วไปใส่ถุงเท้าก่อนเดี๋ยวปิดไฟนอนแล้วเร็ว